สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเด็ก
มาหาไร
รายการที่พาเพื่อนนะครับไปบุกตะลุยมหาวิทยาลัยดังคณะเจ๋งในแบบไวขาสั้นที่เต็มไปด้วยสาระและความรู้เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ
ผมนายภูมิศักดิ์ ตนรากุลและ
เช่นเคยค่ะเต้ยทวีศักดิ์เรเดชสวนใสชิเกเด้ค่ะ
และแล้วนะครับเต้ยวันนี้เราก็มีคนที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ยังไง ค่ะ
เอาล่ะครับแหมเมื่อพูดถึงสถาปัตย์จุฬาเนี่ยนะ เพื่อนๆนึกถึงอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหพวกเราก็สงสัยนะ
จริง
เอาเป็นว่าเราไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
พูดถึงคณะสถาปัตย์ใช่ไหมครับวาดรูปมั้งฮะพวกสร้างตึกสร้างอะไรแบบนี้
ชอบผู้ชายค่ะผู้ชายหล่อดีเซอร์ค่ะ
ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายด้วย <laughs> ผู้ชายหล่อ
ที่มันเป็นโมเดลอันเล็กๆอ่ะแล้วก็เข้ายากๆอะไรอย่างเงี้ย
ออกแบบบ้านสวย
คนที่เคยจีบพอไปจีบไม่ติดมันบอกว่าเป็นเพื่อนอ่ะดีแล้วรู้สึกเจ็บปวดมากมันก็ยังติดต่อผมบ่อยๆชอบชวนไปกินข้าวด้วยมันไม่รู้สำนึกอะไรนะครับ
คิดถึงกาแฟครับก็มีอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ครับเพราะว่าเป็นคณะที่ทำงานและนอนดึกตลอดครับไม่เคยได้นอนก็เลยได้ลองกาแฟทุกชนิดครับผม
นึกถึงสมาคมนิยมหนุ่มเซอร์กัน <laughs> ผู้ชายอ่ะ
โอ้โห เรียกว่าคำตอบของแต่ละคนเนี่ยก็หลากหลาย everything กันไป
ถูกต้อง
แต่ว่าจะไขข้อข้องใจให้มันกระจ่างกว่านี้เดี๋ยวเราสองคนนะคะ จะพาไปถามพี่ที่รู้จริงกันเลย
โอเค เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ
ไปเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลย
ไปเร็วไปเร็ว
ว้าว เอาละค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่กับรุ่นพี่สุดสวยของเราในวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับเชิญพี่แนะนำตัวเลยครับผม
ค่ะ ก็ชื่อส้มนะคะ อยู่ภาคสถาปัตย์ภายในปี 5 ค่ะ
แล้วก่อนอื่นผมขอถามกันเลยนะว่าสถาปัตยกรรมภายในถูกไหมครับพี่
ใช่แล้วค่ะ
มันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอะครับพี่
ก็อย่างแรกเลยต้องรู้ก่อนว่าสถาปัตยกรรมภายในเนี่ยก็คือการออกแบบพื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่ภายในอาคารเนี่ยให้มีฟังก์ชัน การใช้งานให้สัมพันธ์กับพฤติกรรมของผู้ใช้ก็คือมีทั้งเรื่องแบบความสุขสบายความสวยงามที่ต้องตามมาค่ะให้มันสัมพันธ์กัน
มีสาขาอะไรบ้างคะ
สาขาเริ่มแรกก็สถสถาปัตยกรรมหลักก็คือที่รู้จักกันทั่วไป แล้วก็มีสนสถาปัตยกรรมภายในก็คือภาคที่ แล้วก็มี landscape ค่ะ ก็คือออกแบบพื้นที่ภายนอกอาคาร แล้วก็มี urban design หรือผังเมืองที่ออกแบบสเกลใหญ่หน่อย เป็นเมืองเลย แล้วก็มีproduct design ก็คือออกแบบผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์
ใช่
นั่นเองมีหลากหลายให้เลือกกัน
แล้วนอกจากนี้แหละแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่น่ะจาก
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยมัน
inspiration นะคะ
อันแรกเลยเหรอ เริ่มตอนป .6 เห็นพ่อวาดรูป พี่ก็แบบ เฮ้ยวาดอะไรวะ อะไรอย่างงี้พี่ก็แบบลองวาดบ้างตั้งแต่ป .6 แม่ก็เลยจับไปเรียนความถนัดสถาปัตย์แม่เห็นแบบวาดกะโหลกกะลาอยู่นานแล้ว
เหรอ
ก็เลย
ทนไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากเห็นแล้วไปเรียนเลย
เออ
อ๋อแต่คุณพี่
ไปเรียนเลย
คุณพี่ก็เป็นคนที่แบบรู้ตัวเร็วเนาะ
ก็ค่อนข้างเร็วเพราะคนอื่นเขาก็เรียน
ก็ใช่ไง
เอ้ยจริงจังอะไรขนาดนั้น
อย่าตีกัน แต่จริงๆทั้งนั้นเวลามันไม่สำคัญนะ ไม่อยู่ที่ว่าเริ่มเรียนเร็วกว่าจะเก่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนอะ
ทำไมพี่ถึงอยากจะเรียนคณะนี้อะครับพี่
เออเออเออ
ก็อย่างแรกเลย เพราะที่นี่เป็นคณะสถาปัตย์ที่แรกของประเทศไทย แล้ว
โอ้โห
ใช่บรรยากาศ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ก้าว เข้ามานี่แบบเรารู้สึกได้ถึงความขลังปะ
จริง
จริง อันนี้เรื่องจริง
ใช่ก็แบบเป็นบรรยากาศความชอบส่วนตัวด้วยเนาะ
เพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงจะสงสัย
อ่า
ก็คือถ้าเราวาดรูปไม่เก่งอะเราสามารถ
จริง
ได้ไหมพี่
อันนี้เหรอเออมีคนสงสัยเยอะพี่เคยคิดอย่างนั้น
จริง
แต่ว่าจริงๆมันไม่สำคัญเลยเว้ย
จริงเหรอคะ
คือไม่ต้องวาดสวยแต่แบบเราสามารถสื่อความคิดของเราออกมาได้อะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่วาดรูปไม่เก่งครับ อย่าท้อนะครับ
จริง
Give up ครับผม
คุณก็เข้ามายืนตรงนี้ได้ค่ะ
ใช่
เขาบอกคนที่เรียนที่เนี่ยคือแบบว่าต้องอดนอนแบบว่านอนน้อยอะไรเงี้ยนอนดึกจริงไหมคะคุณพี่
ก็จริงนะ ยิ่งปีแรกที่เข้ามาแล้วเราแบบเฮ้ยเพิ่งเริ่มต้นใหม่เราปรับตัวไม่ได้อะคือนอนตี 4ตี 5 6โมงปกติมาก
จริงเหรอ
ไม่ง่วงบ้างเหรอพี่ทำงานอ่ะ
เฮ้ยตอนเข้ามาครั้งแรกก็มีแบบนั่งนั่งก็วูบไปเลยก็มี
หรอพี่
ก็แบบอัดกาแฟอัดอะไรเข้าไป บางวันกินไป4แก้ว หรือแบบใครที่ไม่นิยมกาแฟไม่นิยมคาเฟอีนก็จะแปรงฟันให้ตื่น
เนาะ
บางคนแปรงฟันแบบคืนนึง20 รอบอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตาย
ใช่อันนี้
แปรงฟัน20 รอบ
ใช่
กินเถอะค่ะขนาดนั้น
ก็วันนี้อาจจะแบบไม่ได้มีห้องเรียนอะไรอลังการมาให้ดูนะ แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูห้องสตูดิโอที่เรียนตั้งแต่ปี 3
ไปเลยไหมคะ
ค่ะ
ไปค่ะ
วันนี้จะมาสอนน้องภูมิน้องเต้ยทำอะไรสนุกกันค่ะ
ดีค่ะ
ก็คือ Sketch Design ซึ่งโจทย์แต่ละที่แต่ละปีก็ต่างกันไปอาจจะมีเรื่อง
ค่ะ
perspective
Perspective คืออะไรอะคะ
perspective ก็คือการวาดรูปทัศนียภาพ เคยเห็นรูปป้าที่เขาแบบเฮ้ยสเก็ตสวยๆ เข้าตีมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันก็จะเป็นเรื่องแทบจะแบบยากที่สุดเลยนะ
Perspective อะเนาะ
ใช่เหมือนเราต้องใช้แบบการฝึกฝนมาก แล้วก็ต้องแบบรู้จักจัดองค์ประกอบในภาพให้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ประมาณนั้น sketch design เนี่ยส่วนใหญ่เราจัดหน้ากระดาษแนวนอน
อ๋อ
แล้ววาดแนวตั้งได้ไหมครับ
อ๋อแนวตั้ง
แนวตั้งหรอ มันก็ยากหน่อย
อ๋อโอเคแนวนอนดีกว่า
ส่วนใหญ่แบบโปสเตอร์อะที่จะใช้แนวตั้ง ถ้า sketch design ที่จะจัดแบบแนวนอนกันเริ่มแรก head เนี่ยก็ประมาณ10 ถึง 20%
อ๋อ
แล้วก็จะมีเรื่อง detail ของงานเรา อันนี้เด่นสุดเลย ดอกจันไว้
ดอกจันไปร้านดอกเลยค่ะ
ดอกจันก็มา
อันนี้ประมาณ 60 ถึง 70% ของหน้ากระดาษ ก็คือเรื่องตีบอะค่ะ perspective ของเรา สมมติถ้าพี่วาดมานั่ง พี่ก็ต้องมีบรรยากาศ
อื
แล้วแบบ
ม
มานั่งพี่อยู่ในบรรยากาศยังไง ถูกปะวิธี present พี่ก็ต้องแบบว่าวาดเก้าอี้ให้เด่นออกมา
ค่ะ
แล้วก็มี background เป็นต้นไม้สวยๆโจทย์ที่พี่จะให้
คือ ใช่
อันนี้เป็นของที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
โอเค
ก็คือออกแบบให้ออกแบบเก้าอี้ค่ะ
อ่า เก้าอี
ของตัว้เอง เอาที่เราถนัด สมมุติเราเป็นคนชอบนั่งแบบเท้าแขนแล้วหลับ อาจจะมีที่เท้าแขนข้างนึงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ห้ามลอกกันนะ โอเคปะ
โอเคครับ
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เราจะมาวาดเก้าอี้กันนะจ๊ะเดี๋ยวขอเริ่มแปลนก่อน ตอนนี้ก็คือแบบว่าช่วงนี้มีแรงบันดาลใจมากับแบบว่า
จากอะไรเอ่ย
จากเพลงใครมีปืนเถื่อนของฝนชนะสุนทรนะคะ
ฮะ
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ไหมคะ
ก็เดี๋ยวจะมีปืนลงไปอยู่ด้วย
ฮะ
แล้วช่วงนี้กำลังอินกับอุ้งตีนหมาค่ะ
ฮะ
อุ้งตีนหมา มันจะมีอุ้งตีนหมาอยู่ในเก้าอี้
ชอบกินเหรอคะน้องทำไมมี
ไม่ใช่ เช็คอิน
นี่ค่ะ
ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอซื้อต่อเถิดนะ
แล้วมันเอาไปทำอะไร
พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงผู้ชาย เคยฟังไหมเนี่ย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจายนะจ๊ะ
โบราณ
แล้วก็อยากได้ใบไม้นิดนึง
ใบไม้
ใช่
เอาไปทำอะไรพัด
คือไม่ค่ะ อยากใส่ หนูไม่ชอบสีเขียวเลยค่ะปากกาเนี่ย หนูว่ามันดูแปลกๆ
ว่ารูปสวยนะเนี่ย
จริงเหรอคะ
เออ
โอ๊ย
ต้นไม้แบบใบไม้แบบได้
หนูจะไปอยู่ที่สถาปัตย์นะคะจากถ่ายมา30 กว่า EP แล้วเรื่องในที่นี่ค่ะเอาคุณพี่ชมว่าวาดรูปสวย
ถ้าฉันชมว่าแกแบบว่า แกต่อไฟได้แกจะไปเรียนช่างกลไหม
ไม่จ้า
ได้รู้จักกันในชื่อเต้ยเทคโน
เกินไปหน่อยเต้ยปทุมวันอะไรเงี้ยหรอ ไม่ไหวมา
เอาละครับและที่ทุกท่านเห็นอยู่ที่นี่ก็คือ Orange Sit นะครับหรือเรียกชื่อไทยว่า เก้าอี้ส้มนั่งนะครับมันก็คือแรงบันดาลใจนะมาจากผมเนี่ยเป็นคนชอบกินส้มนะฮะหรือว่าผลไม้เปรี้ยวๆแต่ว่าจะชอบกินส้มมากที่สุดแล้วเป็นคนที่ชอบนอนนะฮะอยู่ไหนก็นอนได้ง่วงตลอดเวลาเอาละครับตัวเก้าอี้นะฮะก็ จะเป็นส้มนะฮะแต่ว่าลักษณะเราจะตัดให้เหลือครึ่งเดียวนะฮะเพื่อที่จะรอให้คนมาเติมเต็มให้ส้มมันเต็มนะฮะ แล้วฐานตรงนี้นะฮะทำมาจากพลาสติกออร์แกนิกนะครับผมอัดแน่นนะฮะทำมาจากขยะรีไซเคิลและส่วนภายในนะครับผมก็จะเป็นโล่งๆเข้าไปปุ๊บนอนอ้อสบายและที่พิเศษที่สุดนะครับก็คือหมอนที่อยู่ข้างในหรือ interior ข้างในเนี่ยนะฮะจะทำมาจากเปลือกส้มตากแห้งนะครับซึ่งจะให้กลิ่นแล้วก็จะดับกลิ่นภายในตัวด้วยนะครับ
ก็นี่นะคะจากการที่วาดเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยนะคะก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอันดับหนึ่งคือก็จะเป็นอุ้งตีนหมานะคะก็คือรู้สึกช่วงนี้อินกับอุ้งตีนหมาค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือปืนเถื่อนค่ะก็คือไปดูประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมาแล้วเขาประกวดใครมีปืนเถื่อนกันนะคะเราก็มาดู detail กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนอะเราจะใส่ detail ตรงปืนเถื่อนนะคะเราไม่เลือกเป็นตัวปืนมาค่ะแต่เราเลือกเป็นกระสุนปืนนะคะเราจะโยงเป็นจากตัวใบไม้นะคะมาเป็นกระสุนนะคะและตัวกระสุนนี้จะสามารถเป็นคือเราเป็นไฟไปในตัวค่ะเปิดไฟได้นะคะในเวลาที่มืดหรือเราก็เปิดแค่ตัวพนักพิงมันก็จะออกมาเป็นเหมือนแม่เบี้ยเลยค่ะก็จะแบบฟูทั้งอะไรนะคะแล้วก็จะมี detail ตรงนี้ค่ะตรงอุ้งตีนหมาค่ะเราจะอุ้งตีนหมาไปลองตรงตัวขาตั้งเก้าอี้นะคะคือก็จะเพิ่มความกรุกรุ่ยนะคะแล้วก็ เราจะโยงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> กำลังเพลินเก้าอี้ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยเก้าอี้อุ้งตีนหมาค่ะ บราโว
มาเราก็มาตรวจงานกัน
ดีค่ะ
ตอนแรกดูภาพรวมก่อนของน้องภูมินะคะ อย่างภาพรวมเนี่ย head จริงๆก็คือพี่ว่าให้ไปนี้ไปเลยอันใหญ่ๆเนาะก็จะสวยขึ้น แต่ว่าถ้าฟอนต์เนี่ยตั้งใจทำมากกว่านี้เนาะมันก็จะสวยแบบหมายถึงแบบให้มันโค้งหรือว่าอินไปในเข้ามากขึ้นอะไรอย่างนี้ detail งานถือว่าโอเคไซส์ฟอนต์มีเขียนด้วยวัสดุ หมอนมี เปลือกส้ม จะได้มีกลิ่นส้ม
อ่า
อะไรจะชอบปานนั้น ก็น่ารักดีพี่ถือว่าคอนเซปต์โอเค ถ้าเทียบแล้วก็คือของน้องภูมิเนี่ย ก็อาจจะทำได้จริงมากกว่าของน้องเต้ยหน่อย อย่างของน้องเต้ย head อยู่ไหน นึกว่าวาดการ์ตูนเนี่ยหา head ไม่เจอ
จบเลย
อันนี้ head อุ้งตีนหมูหรือเปล่า
อุ้ยตีนหมา เอ้ยตีนหมา
แค่ตีไม่มีรูปด้านเลย เรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มองไม่เห็นด้วย
เนาะ
มีแต่เขียวอ่ะ
ใช่ปากกาดำหมดนะ
มีแต่เขียวเขียว
แต่เนี้ยคือก็ถามว่าสร้างจริงได้ไหมมันก็จะยากหน่อยถูกปะ
เนาะนี่มีนกบินด้วยนะ
วัสดุ ตอนสอบโจทย์มันจะเจออะไรก็ได้อย่างที่พี่เคยเจออย่างเช่นรุ่นที่พี่สอบนะ
ค่ะ อืมเออนี่อยากรู้
บ้านหมาลอยน้ำแต่คุณต้องคิดต่อว่าบ้านลอยน้ำได้มีฟังก์ชันอะไรบ้างต้องมีห้องน้ำแบบสุขภัณฑ์จะใช้ยังไงหรือแบบจะลอยน้ำยังไงเราก็ต้องสื่อสารออกมาได้แบบในหน้ากระดาษของเราก็ตอนสอบใช่ป่ะ3
อืม
ชั่วโมง PAT 4อ่ะมันก็จะมี part แบบข้อกาก่อนบางคนอ่ะทำแต่ว่าเขาไม่ได้เผื่อเวลา เขาก็จะทำเขาเขียนไม่ทัน ซึ่งเป็น part ที่คะแนนเยอะพอไปถึงปุ๊บแบ่งเวลาแล้วทำอันนี้ก่อนเฮ้ยชั่วโมงนึงเสร็จปุ๊บย้ายมาทำอันนี้นี้
ค่ะ
สมมุติอันนี้ทำไม่ทันเอาภาพลบให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้คุณพี่หนูอยากจะรู้ว่าเวลาสอบอย่างเงี้ยค่ะคือแบบคุณพี่ส้มลงสีหรือเปล่าคะหรือว่าแค่แบบว่าแค่แรงเงาแบบดินสออะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวหรือว่าสีอะไรมันถึงจะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อยู่ที่ไปสอบที่ไหนมากกว่า
เนาะ
บางมหาลัยเขาก็ให้ ลงสีจัดเต็มอ่ะเขาก็จะเขียนมาเลยว่าลงสีถูกปะวาดภาพแล้วลงสีแต่ว่าอย่างของแผ่นสีที่มันตอนรุ่นพี่มันยังเป็นเขาเรียกอะไรกระดาษที่ใช้ฝนอ่ะมันก็จะทำได้แค่วาดอ่ะคือพี่อยากโต๊ะที่พี่ไปสอบเป็นรูมันก็แบบ
เนาะ ค่ะ อืม จริงเหรอ
ระบาย กระดาษทะลุเป็นรูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ว่าติดมาได้ไง <laughs> กระดาษไปทะลุเป็นรู
หนูว่าตรงนั้นแหละคือจุดเด่นเป็นกิมมิค
ตอนนั้นเพิ่งฝึกสีเดียวคือสีไม้แต่สีไม้ช้าที่สุดแล้วก็เมื่อยสุดมันก็แล้วแต่ความถนัดเราพี่ว่ามันสวยทุกแบบสวยคนละแบบอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ จริงค่ะ เนาะ
คือเอาเป็นว่าเราสบายใจไหนก็เรื่องอันนั้นนะ
ใช่
เออเอาที่ถนัด
วันนี้นะภูมิสนุกมากๆเลย <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ส้มมากๆเลยที่พาเราเนี่ยมาตะลุยบอกวิธีการแบบว่าวาดรูปว่าต้องมี
อืม เหรอ
head มีเฮอะไรอย่างงี้ตรงไหนอะไรยังไงเนาะคือวันนี้หนูสนุกมากแล้วก็ได้เห็นคณะว่าน่าเรียนมากๆจริงๆนะคณะสถาปัตย์เนี่ย
ครับ จริง
ก็อยากจะให้คุณพี่ส้มเนี่ยค่ะฝากทิ้งท้ายบอกน้องๆที่อยากจะเข้าคณะสถาปัตย์จุฬานิดนึงว่าต้องเตรียมตัวต้องทำยังไงบ้างอะค่ะ
อย่างแรกก็ต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่า
เนาะ
ชอบจริงๆหรือเปล่าหรือแบบ
ใช่
อืม
ไม่ใช่แค่ว่าเข้าตามกระแสอะไรเงี้ยเพราะคณะนี้มันเหนื่อยมากจริงๆน้องต้องใช้ใจเรียนนะคะและวิชาการก็อย่าทิ้งให้มัน
จริง
balance กัน
ครับนะครับโอเคงั้นก็ขอบคุณนะคร
ขัอบคุณ
บ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ช่วงต่อไปนะครับบอกเลยว่าวันนี้อินเทรนด์แน่ๆกับภารกิจติดเรท
ติดเรท ไปกันเลย
เกณฑ์การรับสมัครคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายใน ในระบบแอดมิชชั่นใช้เกรดเฉลี่ย 20% O-NET 30% GAT 10% PAT ความถนัดทางศิลปกรรมศาสตร์ 40% ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.dekd.com นะครับ
เอาละครับก็มาถึงช่วงภารกิจติดเรทของเราในวันนี้นะครับบอกเลยนะว่าอินเทรนด์มากๆส่วนภารกิจคืออะไรนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ติดเรท จริงวันนี้อินเทรนด์มาก มาเลยค่ะ
ภารกิจติดเรทในวันนี้ก็คือให้พิธีกรทั้งสองแข่งกันหาโปเกมอนจากรุ่นพี่ที่ทางทีมงานกำหนดไว้ ซึ่งจะได้ตัวละ 1 คะแนน
ピカピ、ピカチュウ。
ถ้าหากรุ่นพี่มีโปเกมอนเหล่านี้และ CP เกิน 1,000 จะบวกเพิ่มให้อีก 1 คะแนน โดยมีเวลาจำกัดคือ 3 นาที ใครได้คะแนนเยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนแพ้ต้องถูกลงโทษ
เราจะไปจับโปเกมอนกันแล้วค่ะคุณภูมิ
เอาเป็นว่าพร้อมไหมเต้ย พร้อมไหมครับเต้ย
พร้อมค่ะ
เอาเป็นว่าภารกิจนี้เสียสละให้เต้ยไปก่อนเลยแล้วกัน
และเป็นคนที่ไม่ได้เล่นโปเกมอนค่ะเก๋ไหมคะ
นี่แหละมันสนุกนี่แหละโอเคพร้อมไหมเต้ย
<laughs> พร้อมค่ะ
เราไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลย เริ่มค่ะ คุณพี่คะคุณพี่สวัสดีครับเล่นโปเกมอนไหมครับ เฮ้ยเนี่ยคนนี้ถูก นี่ใช่คุณพี่หนูอยากจะถามเลยว่าคุณพี่มีตัวไหนบ้างครับพวกมินิริวแกราดอสอะไรเนี่ยบูเบอร์เนี่ยคุณพี่ร่วมกิจกรรมกับหนูหน่อยไม่เล่นเหรอเล่นไหม
เล่นโปเกมอนแต่ไม่ได้เล่นโปเกมอนโก
อันนี้ต้องหาโปเกมอนโกเหรอ
ในเครื่อง PDS
จริงเหรอโอเคไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากอ๋อนี่คนนี้ดีมากคุณพี่ <laughs> พี่เล่นโปเกมอนไหมคะคุณพี่เปิดหน่อยได้ไหมคะอันนี้คืออะไรคะเนี่ยคุณพี่ มินิริว คุณพี่ตัวที่สองค่ะแกราดอส อันไหนครับอันนี้ตัวอะไรครับพี่แกราดอสไหนครับบูเบอร์ 1,300โอเคขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขอบคุณมากเลยค่ะตอนนี้เราได้มินิริวนะคะแล้วก็แกราดอสได้2มินิริว1แล้วก็บูเบอร์ได้1ค่ะแล้วเราไปตามหาต่อไปเลยนี่ ดีมากมานี่ <laughs> สนุกค่ะ นี่คุณพี่สวัสดีค่ะคุณพี่เล่นโปเกมอนไหมคะ
เล่น
หนูอยากสอบถามหน่อยค่ะว่าคุณพี่มีตัวไหนในนี้ไหมคะ
มีปิกาจูครับ
ปิกาจูเท่าไหร่คะ โอเคปิกาจูได้ค่ะคุณพี่ขอบคุณมากมีแค่นี้นะคะขอบคุณมากขอบคุณพี่ขอบคุณมากค่ะโอเคดีๆที่ร่วมเริ่มเกมค่ะ ดีกับภารกิจนี้ดีหนูชอบต้องดี สนุกที่สุดเลยค่ะเกมนี้ ไปโซนนู้นแล้วกัน นี่คนนี้เด็ด สวัสดีครับ อยากจะสอบถามว่าเล่นปิกาจูเล่นโปเกมอนไหมครับ
ไม่พูดไทย
อ๋อ you play Pokemon game ไหม No โอเค thank you <laughs> โอเคไม่เล่นนะคะไปกันค่ะ นี่คุณพี่คนนี้ก็ได้ค่ะคุณพี่คะสวัสดีค่ะคุณพี่คะคุณพี่คะคุณพี่คะสวัสดีค่ะคุณพี่เล่นโปเกมอนไหมคะ
เล่นครับ
อ๋อหนูอยากจะสอบถามว่าคุณพี่มีตัวไหนไหมครับเนี่ยปิกาจูบูเบอร์แกราดอสอะไรเนี่ยค่ะมินิริวนะคุณพี่มีไหมคะมีตัวไหนไหมคะ
แต่มินิริว
โอเคได้ค่ะคุณพี่อยากเปิดให้กล้องดูนิดนึงค่ะดีค่ะคุณพี่ดีค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าวหมดเวลาแล้วไม่ได้หรอตัวสุดท้ายไม่ได้เหรอคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะที่ร่วมกิจกรรมกับน้อง <laughs> ทุกคนเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะเราได้ทั้งหมดนะคะมินิริว1ตัวค่ะแล้วก็แกราดอสได้2นะคะแล้วก็บูเบอร์2ปิกาจู1ค่ะโอเคค่ะถือว่า ดีค่ะ
ก็มาถึงกับภารกิจ ตามหาโปเกมอนของผมแล้วไปลุยกันเลยครับ พี่ครับ พี่เล่นโปเกมอนปะ
พี่เล่นโปเกมอนพี่ไม่ค่อยเล่นนะครับ
พี่ครับ พี่เล่นโปเกมอนปะ ไม่เล่นเหรอมีพี่เล่นปะครับไม่เล่นเลยพี่เล่นปะ พี่ครับโทษครับพี่เล่นโปเกมอนกันปะพี่เล่นอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมขอดูโปเกมอนพี่หน่อยได้ปะครับ นี่เดี๋ยวผมลองเปิดพี่โชว์ให้กล้องแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ได้หนึ่งตัวละพี่ครับโทษนะครับพี่เล่นโปเกมอนกันปะ เล่นปะพี่มีแกราดอสปะ ผมขอดูหน่อยพี่ นี่ นี่ปิกาจู นี่ได้มาอีกแล้ว มีกี่ตัวอุ้ยมี3ตัว 3ตัวนะจ๊ะ โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ พี่ครับโทษนะครับพี่เล่นโปเกมอนกันปะใครพี่เล่นปะ พี่เล่นผมขอดูโปเกมอนพี่หน่อยได้ปะ ขอดูนะพี่ เอ๊เจออีกตัวแล้ว โอเคขอบคุณนะครับพี่ไปกันเถอะ หมดเวลาแล้วก็ผลก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจอะไรก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นว่าเต้ยจะได้กี่ตัว
ผลสรุปภารกิจในการตามล่าหาโปเกมอน ครั้งนี้ก็คือภูมิสามารถเอาชนะเต้ยได้ 9-6 คะแนน ผู้ชนะในครั้งนี้ได้แก่ภูมิอีกแล้ว แล้วบทลงโทษครั้งนี้จะเป็นอะไรตามไปดูกัน
เอาละครับนี่แหละคือบทลงโทษเราในวันนี้
ว่ามันเลย
คือ ใช้ไม้หนีบนะฮะ
อ่า
หนีบตามจุดต่างๆของตัว
อ่าฮะ
ฉันก็จะเตะลูกบอลไป
ค่ะ
แล้วที่เหนียวก็จะโอ้ยไม่อยากจะพูด แล้วก็ไม่อยากจะนึกภาพเราก็มาเริ่มหนีบไปเต้ยเลยดีกว่าครับ
นี่คือหนูโดนลงโทษเหรอ
หนีบตรงไหนดี
เอาจริงๆโดนลงโทษไปเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะว่าคุ้มดีอ้าวโห เจ็บอะตั้งแต่ไปถ่ายมานะคะสถาปัตย์จุฬาคือที่สุดแล้วค่ะมาเข้านะคะงานดีโอ้โหคัดแล้วคัดอีกค่ะหล่อวัวตายควายล้มก็
อะไรจะขนาดนั้น
อุ้ยเจ็บจริงอะดูเรื่องนะอีภูมิก็หนีบเร็วๆได้ไหม
พร้อมไหมเต้ย
โอ้น่ะหลุดเอาเตะ อันนี้เจ็บอ่ะ ตอนที่โดนเตะนึกถึงนะพี่ๆทั้งหมดที่ไปทำภารกิจด้วย happy ค่ะ <laughs> ดีหมดเลยอยากจะรู้จักเพิ่มเติมนะคะอยากจะเปลี่ยนโปเกมอนเป็นการขาลาย
ตาย ครับเต้ยว่าไงครับเต้ย
ก็ต้องบอกว่าเจ็บนิดหน่อยนะบริเวณช่วงนี้แล้วก็ช่วงขาแล้วก็ต้องข้างในเสื้อนะคะก็เจ็บนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วอะตอนที่โดนนะก็คือแบบว่านึกถึงพี่ๆที่ไปทำภารกิจด้วยตลอดก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้เต๋อตลอดแล้ว รู้สึกดีไม่เจ็บ
เอาไปมา แต่พี่ๆเขาก็หล่อจริงแหละ
happy จริงคือบอยเนาะว่าละ
นะคือถ้าใครอยากเจอพี่หล่อๆต้องมาเรียนที่นี่สถาปัตย์จุฬานะครับ
แน่นอนจ้ามีความสุขมีความสุข4 ปี 5 ปีเรียนกันไป
และแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชา
สถาปัตยกรรมภายในค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ให้สถานที่ให้พี่ไกด์สวยๆให้ความรู้และที่สำคัญนะให้ไกด์หล่อๆ
จำได้แม่น จริงค่ะภารกิจดีๆค่ะ
เต้ยได้ชม ก็ขอบคุณมากนะครับส่วนครั้งหน้าครับเราจะไปทำอะไรไปเกณฑ์ที่ไหนต้องติดตามเด็กมาหลัย
สำหรับวันนี้ไปกินข้าวกันนะคะนัดพี่ๆทั้งหมดไว้นะคะไม่ใส่รองเท้าด้วยค่ะไปเลย
สวัสดีครับ